ฐานที่เจ็ดตรงนี้จึงเป็นตำแหน่งที่สำคัญ ที่ลูกทุกคนจะต้องเอาใจใส่ เอาใจมาหยุดมานิ่ง อยู่ที่ตรงนี้ ให้ได้ ทุกวันทุกคืนทั้งวันทั้งคืนนะจ๊ะ และความบริสุทธิ์ก็จะบังเกิดขึ้นกับเรา คราวนี้เราก็นึกถึงพระธรรมกายประจำตัว เป็นบริกรรมมณีมิตร ให้นึกอย่างเบาๆสบายๆนึกง่ายๆ เหมือนอย่างที่เรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคย นึกถึงองค์พระธรรมกายอย่างง่ายๆ ธรรมกายประจำตัว ที่หล่อเป็นโลหะสีทอง นึกเบาๆสบายๆ ใจเย็นๆค่อยๆนึก เบาๆ สบายๆใจเย็นๆนึกอย่างง่ายๆ แล้วเราก็จะได้อย่างง่ายๆ นึกธรรมดานะ เพื่อให้เป็นที่ยึดที่เกาะของใจของเราเอาไว้ ให้ใจของเราอยู่กับศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด นึกถึงองค์พระธรรมกายประจำตัวเป็นสีทอง อย่างเบาๆสบายๆใจเย็นๆ พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่งๆ นุ่มๆด้วยบริกรรมภาวนา ในใจ เบาๆ สม่ำเสมอ ไม่เร็วไม่ช้านักว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ทุกครั้งที่ภาวนา สัมมา อรหัง เราก็จะต้องไม่ลืม ตรึก ระลึกนึกถึงองค์พระธรรมกาย ประจำตัวของเรา อย่างเบาๆสบายๆง่ายๆใจเย็นๆประคองใจกันไปอย่างนี้ จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง